ทั้งสี่ประการแต่จะแสดงข้อที่แรก ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ อยู่ในจำพวกโพธิปัจจยธรรม37ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ในจำพวกโพธิปัจจยธรรม37ธรรมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ หรืออีกในหนึ่งท่านแสดงว่าธรรมเป็นเหมือนกันกับว่านกที่มีปีก บินไป บนอากาศได้สบาย สติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นเบื้องต้น ถ้าหากคนไหนมาจับตรงนี้ได้ จะบินไปสู่ความบริสุทธิ์ คือจะ ให้ได้เกิดปัญญา ตรัสรู้ซึ่งมรรคผลนิพพาน ขึ้นต้นคือสติปัฏฐานสี่ อันนี้เราพากันมารู้จักซะก่อนในเรื่องสติปัฏฐาน ความหมายของว่าสติคำว่าสติปัฏฐาน ฐานะกับภาษาเราก็เคยพูดกันอยู่ ก็แปลว่าที่ตั้ง สติ ก็แปลว่าตั้งลงในฐานะ ฐานะสี่ประการ จึงเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานทั้งสี่ด้วย ท่านก็ให้ตั้งลงที่ตัวของเราไม่ใช่ตั้งในที่อื่นที่ไกล คือตั้งลงที่กาย ที่เวทนา ที่จิตที่ธรรมกายก็คือตัวของเรา เวทนาก็คือเกิดที่กายกับใจนี่แหละ บางทีเวทนามันเกิดจากใจอย่างเดียวก็มีบางทีเกิดทั้งกายไว้กับ ใจผสมกันก็มี แต่เกิดจากกายอย่างเดียวไม่มี คนตายไม่เคยมีเวทนา คือไม่มีใจ ถ้ามีใจอยู่แล้วนั้นต้องมีเวทนาคือสุขหรือทุกข์หรืออุเบกขาเฉยๆ ถ้าเกิดทางใจนั่นน่ะ กายไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรดอก แต่ใจมีความวิตกวิจารกังวลเกี่ยวข้องพัวพัน อะไรอาวรณ์ ทุกโศกด้วยประการต่างๆกายไม่รู้เรื่องด้วย นี่เกิดจากใจอย่างเดียว จิต คือความคิดความนึก แล้วก็ธรรม ธรรมะคือของจริงคือของแท้ อีกหนึ่งธรรมะคือของกลาง คำว่าธรรมนะหมายความเป็นของกลาง ไม่เป็นอะไรทั้งหมดไม่มีใครไม่มีอะไรทั้งนั้น เป็นสภาวะอันหนึ่ง เป็นอยู่อย่างนั้นจึงเรียกว่าธรรม ธรรมเป็นของกลางใครจะเอาไปดีก็ได้จะไปทำชั่วก็ได้ จะพาไปทำดีก็เรียกว่า กุศลธรรม พาไปทำชั่วก็เรียกว่ากุศลธรรม ไม่ดีไม่ชั่วก็เรียกว่าพยากตธรรม ถ้าหากพูดอย่างนี้น่ะคล้ายๆกับเป็นตนเป็นตัวแยกเป็นสิ่งเป็นอย่างไป ถ้าหากพูดถึงเรื่องของ ทำดีใครเป็นคนทำ มันก็ตัวคนเรานี่ ทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจคือตัวของเรานี่แหละ มันก็เข้าหลักเบื้องต้นที่เรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือตั้งลงที่กายของเก่าอีกแล้ว ทำชั่วก็ทำที่คือตัวคนนี่เราเนี่ยทำที่เฉยไม่ได้ทำมันดีทำชั่วคนเราไม่ทำไม่มี ที่แสดงว่า ทำดีทำชั่วคือคนเราเนี่ยไปทำตัวทำได้แท้ไม่ทำ แต่พาว่าเป็นของเดิม ไม่ทำอะไรทั้งหมดทำ จึงเรียกว่าเป็นของกลาง คนเรา ไปทำเข้าเลยกลายเป็นอกุศลบ้างอกุศลบ้างอัพยากฤตบ้าง นี่เรียกว่ากายเรียกเวทนาเรียกว่าธรรม รวมความแล้วมีสี่อย่าง หัวข้อใหญ่ๆ คือว่าตั้งสติลงที่กาย พิจารณากายให้เห็นสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนบุคคล เราเขา คำว่าไม่ใช่ เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขานั้น หมายความถึงธรรมแล้วเลยนะมันเข้าถึงธรรมแล้วได้นะ พิจารณากาย พิจารณาเวทนาคือความสุขความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ หรือเกิดขึ้นที่กาย เป็นไข้เป็นหนาวไม่อยู่ดีสบาย พิจารณาเฉพาะถึงเรื่องเวทนา คือสุขทุกข์และอุเบกขา พิจารณาถึงเรื่องจิต เอาสติไปกำหนดพิจารณาเฉพาะเรื่องจิต คือกำหนดควบคุมรักษาไว้ไม่ให้จิตส่งไปหน้ามาหลัง ให้ตั้งอยู่ในเฉพาะ เอกคตารมณ์คืออารมณ์อันเดียว ถ้าหากพิจารณากายจนถึงเป็น กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน มันก็เลยกลายเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานไป จะกลายเป็นธรรมไปหมด นี่ว่ามันสับสนกันไป คราวนี้จะแยกว่าเฉพาะอันเดียวในเบื้องต้นข้อต้น คือว่าเฉพาะทั้งเรื่องกาย ทำยังไงมันจึงจะเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ท่านให้ตั้งสติ ลงที่กายพิจารณาเฉพาะกายแห่งเดียว เวทนา จิตธรรมไม่ต้องเอามาพิจารณากัน พิจารณาให้เห็นกายนี่สักแต่ว่ากาย ทำไงยังเห็นสักแต่ว่ากาย จะไปเห็นสักแต่ว่ากายเฉยๆไม่ได้ มันต้องมีพิธีอีก คือมีพิธีแยกแยะกายอันนี้แหละ ถ้าหากเราแยกแยะออกไปให้เป็นอสุภะปฏิกูล ของน่าเกลียด ปฏิกูลโสโครก พิจารณาไปไม่ใช่แต่เพียงแค่นั้น ถ้าเป็นของน่าเกลียดปฏิกูลโสโครกอยู่ มันก็ยังเป็นเราอยู่เหมือนกัน ยังไม่ทันเป็นธรรมานุปัสสนาไม่จะเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ยังไม่ถึงวิปัสสนา ถ้าหากยังเห็นกายเป็นความปฏิกูลโสโครกแล้วก็เบื่อหน่ายรังเกียจกายของตน อย่างครั้งพุทธกาลเคยมีมา ถ้าไปบำเพ็ญอสุภกรรมฐาน เกิดเบื่อหน่ายในสังขารร่างกาย ฆ่าตนตายกันมากมาย เพราะยังไม่ถึงวิปัสสนา มันอยู่ในขั้นสมถะเกิดวิเกิดใจ ปฏิภาค เห็นเรื่องของปฏิกูลโสโครกเปื่อยเน่า แล้วก็เบื่อหน่าย เข้าใจเป็นจริงเป็นจังว่าตนเป็นอย่างนั้นจริงๆจังก็เลยเบื่อหน่ายและเกลียดตนเอง จึงได้ฆ่าตนตาย ให้มันพ้นเสีย จากความสกปรกโสโครกทั้งหลายนั้น ยังถือว่าตนเป็นอย่างนั้นอยู่ จึงไม่ได้จัดชื่อว่าวิปัสสนา แยกแยกออกไปอย่างนั้นยังไม่ได้พอ พิจารณาขนาดนั้นยังไม่พอแล้วก็มีพิธีแก้ในตัว คันถ้าหากก็มีอุบายปัญญา ที่จะเดินไปหาวิปัสสนา ต้องย้อนกลับมาพิจารณาตนอีก คำว่าปฏิกูลโสโครกก็คำว่าเปื่อยเน่า ความเป็นจริงมันไม่ใช่มันปฏิกูลโสโครกเปื่อยเน่าอะไรเกินขอบเขต อย่างที่ปรากฏในนิมิตนั้น เรามองดูภายนอกก็เหมือนกับเดิมอยู่เนี่ย มันก็อยู่ตามเดิมมันนี่แหละ ไม่ใช่เราภาวนาว่าเปื่อยเน่ามันจะเน่าตามที่นิมิตนั้นจริงๆจังก็เปล่า อันนั้นมันเกินขอบเขต เพราะเหตุที่จิตมันมุ่งไปหน้าเดียว ถ้าจะพูดอีกลึกซึ้งเข้าไปก็นั่นเรียกว่าสังขารมันปรุง มันแต่ง มันยังไม่พ้นจากสังขาร เราเพ่งนะเป็นอสุภะปฏิกูลเลยปฏิกูลเราซะจริงๆจังๆยังว่าอยู่ในจำพวกของสังขาร เรียกอีกหนึ่งเรียกว่าอยู่ในโลกิยธรรม เพราะฉะนั้นวิธีแก้มันตอนนั้นเราต้อง พิจารณานอกๆในๆเอาอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันก็ไม่เห็นจะเปื่อยเน่าอย่างที่นิมิตปรากฏในภาวนานั้น เหมือนกับนิมิตที่เกิดภายในใจนั้น นำมาดูข้างนอกก็เท่าเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิม แล้วเห็นเป็นแต่สักว่านิมิต ภาวนาเจ้ อย่างนี้มันก็ หายไปมันก็หมดไปในความน่าเกลียดเบื่อหน่าย ครั้งนี้คู่ไม่เป็นเช่นนั้นเลยครับนี่ ไม่มีนิมิตอย่างนั้นไม่เกิดปฏิภาคอย่างนั้น แต่พิจารณาตามเป็นจริง เช่นว่าเห็นผมเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดเพราะ เหม็นสาบกลิ่นโสโครก ที่เกิดกับเกิดจากปฏิกูลที่ปฏิกูล รากผมมันหยั่งลงไปในผิวหนัง รากของมันจะต้องมีปุโพโลหิตเรียกว่ามีเครื่องเน่า หล่อเลี้ยงให้เกิดเส้นผม กลิ่นต้องเหม็น ค้นก่อนเส้นเดียวเส้นเดียวคล้ายๆกันนั้น เล็บฟันหนังพิจารณาเห็นของปฏิกูล เล็บก็เป็นของปฏิกูลโสโครกต้องหมั่นคัดหมั่นล้างหมั่นแกะ ฟันยิ่งแล้วใหญ่ แปรงวันละสองครั้งสามครั้งก็ยังมีกลิ่นเหม็นสาบ อาหารที่เราเคี้ยวนะเกิดการติดไปนานๆนะเขา แข็งจนเป็นคล้ายๆกระดูก มันบิ่นมันโบกออกมายังค่อยจะเห็น ว่ามันเกิดการมานับ เป็นเวลานมนานจนกลับกลายเป็นคล้ายๆกระดูก พิจารณาไปตามเป็นจริงอันนี้เป็นจริงแค่นี้ ไม่ใช่นิมิต เห็นตามเป็นจริงจริง หนังหุ้มห่อตนตัวของเราก็เหมือนกัน หนังนี่ไม่ได้หมายเอาหนัง ที่เป็นของ ต่อจากเนื้อ หนังที่ว่าตาโจในที่ท่านหมายเอาหนังกำพร้าที่เรียกว่าหนังกำพร้าหนังบางๆผิวหนังที่อยู่ข้างนอกบางๆ แล้วมันถูกของแข็งอะไรมันขูดมันเติบออกไป นิดหน่อยเป็นพันออกไปเป็นพันๆไปเป็นคล้ายๆกันไข่นี่ มันนั่นเรียกว่าหนัง หุ้มห่อตัวคนเราอยู่ตลอดทั่วหมด หนังนี่แหละคล้ายๆกับเราเป็นกระดาษซับ สำหรับ เก็บเอาเหงื่อไคล ที่มัน ซึมซาบมาจากภายในก็มาเกิดกลางนี่นะ ถ้าเช็ดแต่แล้วถ้าไม่เช็ดก็เกิดกลางติดอยู่ตามแถวนั้น นานๆนะเข้า เวลาเราไปอาบน้ำอาบ ถ้าถูออกมาเป็นขี้ไคลเขาเรียกขี้ไคล มันติดอยู่ในผิวหนัง เนื้อเอ็นกระดูกพิจารณาเข้าไปตลอดทั้งเครื่องในตับไตไส้พุง ยิ่งเป็นของปฏิกูลโสโครกเห็นชัดอันนี้ ไม่มีนิมิต ผู้ที่ไม่มีนิมิตผู้ที่เห็นชัดอย่างนี้ล่ะ จิตใจหนักแน่น ไม่ส่ง ไม่เหมือนเห็นปฏิภาค เห็นปฏิภาคส่งไว้ภายนอก มองเห็นภาพแล้วก็เลยไปติดอยู่กับภาพอันนั้น แล้วเพ่งพิจารณาภายในกรวดอาการ32ไปทั่วหมด เห็นชัดก็เป็นของนา เกลียดเบื่อหน่ายปฏิกูลโสโครกไม่มี ของดีเลยในตัวตนคนเรา เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ มันก็หายไปจากความมัวเมา ในความสดสวยงดงาม เพื่อความเป็นหนุ่มเป็นสาวของตน แท้จริงคนเราในปฏิกูลโสโครกทั่วกันทั้งหมด ที่มาอวดผิวหนังกันหรือว่ามาอวด ผิวพรรณกันว่า เป็นหนุ่มเป็นสาวสวยสดงดงาม แต่ต่างคนต่างเป็นคนหลงมัวเมาด้วยกัน ความเป็นจริงแล้วนั่น มันปฏิกูลโสโครกด้วยกันทั้งนั้น คนตาฝ้าไม่เห็นของจริง มองสิ่งที่ เห็นนั่นเป็นของฝ่าไปหมดเลย ดีกว่านั้นไม่เห็น เห็นของที่ เป็นของปฏิกูลกลับกลายเป็นของดีเพราะมันไม่เห็นของดียิ่งไปกว่านั้นอีกตาไม่เห็นแหลมลึกเข้าไปกว่านั้นอีก พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเราพากันพิจารณา เอาเสื้อผ้าปฏิกูล ไม่อยู่แต่เพียงแค่นั้น ของปฏิกูลโสโครกนั้นเกิดมาจากอสุภะ เห็นเรา เกิดมาจากปุโพโลหิต ที่เราเกิดมาจากปุโพโลหิต เอาปุโพโลหิตของมันบิดามารดามาผสมผสานกัน เป็นเนื้อเป็นตัวมา ต้นตัวยังค่อยเปื่อยเน่าปฏิกูลเสร็จนี้ อันนี้เราเมื่อมาแยกออกเป็นส่วนๆเขา ตามอาการที่ท่านแสดงไว้แล้วก็ได้ อันนี้เป็นธาตุดินของแข็งแข็งเป็นธาตุดิน ของเหลวๆก็เป็นธาตุน้ำ เส้นผมขนเล็บนี่เป็นธาตุดิน น้ำดีน้ำเสลดเป็นธาตุน้ำ ธาตุลมคือธาตุ อาการของลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงข้างล่าง อย่างเราเอื้อมเราเผยลม เนื้อลมตีในท้องทำให้กระวนกระวายเจ็บท้องปวดท้อง ทำให้กระสับกระส่ายเดือดร้อนกระวนกระวาย อันนี้ลมภายใน ลมหายใจออกลมหายใจเข้า มันนี่เป็นธาตุลม ธาตุไฟคือความอบอุ่น ที่มีในตัวของคนเรา ทั้งร่างกายนี่อบอุ่นอย่างเนี้ย เป็นธาตุไฟ ท่านแยกเป็นหลายส่วน ไฟสำหรับที่จะเผาร่างกายให้แก่เฒ่าชำรุดทรุดโทรม เผาไฟเผาอาหารให้ย่อยยับ ไฟให้เผาร่างกายคือให้กระสับกระส่ายกระวนกระวายเดือดร้อนดิ้นรน ไฟมันนั่น ไฟยังกายให้ทรุดโทรมไฟยังกายเผาอาหารย่อย ไฟยังกายให้กระวนกระวาย อันนี้เป็นธาตุไฟ แล้วคราวนี้มาประมวลดูสิครับนี่ คนเรามีสี่อย่างผสมกันอยู่ ส่วนนี้ย่อยนอกจากนั้นไม่ค่อยพูด อาการที่สองนั่น แยกออกเป็นส่วนส่วนนั้น ไล่เป็นส่วนเป็นอันเป็นอันออกไปแล้ว ประมวลเข้ามาเป็นอาการสี่คือธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ในตัวของเรามีสี่อย่างนี้เท่านี้ ถ้าส่วนใดบกพร่อง ก็จะไม่สบาย เป็นธาตุไฟมันเย็นไปมันไฟดับมันอ่อนแล้วมันน้อยไป จะเกิดเหน็บจะเกิดมึนเกิดชาและเกิดโรคเหน็บชาเป็นอัมพาตแต่ประการต่างๆคือมัน ไฟไม่มี ลมไม่เดิน ลมเป็นคนส่งไฟไปเหมือนกับไฟในภายนอกนี่แหละ ถ้าลมไม่มีไฟก็ไม่ติด ถ้าลมมีไฟก็ติดไฟก็ลงไปด้วยกัน เหมือนกับลมภายนอกเหมือนกับไฟภายนอกเหมือนกัน จุดฟืนจุดไฟเอาเถอะ เอาจุดตะเกียงอะไรก็ตามเถอะ จุดธูปจุดเทียน ถ้าลมไม่มี ไฟก็ไม่ติดไฟกับลมมันอยู่ด้วยกัน กายของคนเราถ้าลมไม่เดินไฟมันก็ไม่อุ่นอบอุ่นทั่วไป น้ำกับดินนั่นมันเป็นของยืนตัว ลมมันก็ไปกับไอ้น้ำมันก็ไปกับไฟกับลมเหมือนกัน ถ้าลมเดินน้ำมันก็ มีความอบอุ่น อุ่นให้เลือดยังอบอุ่นอยู่มันก็เดินไปได้ ตามเส้นเลือดน้อยใหญ่ต่างๆทั่วทั้งทางกาย เพราะอาศัยความอบอุ่นถ้ามันเย็นมันก็ไปไม่รอดอยู่เหมือนกัน มันเย็นก็เพราะลมไม่ไปไฟก็ไม่เดิน เลือดก็ไม่ไป ถ้าน้ำ ถ้าดินก็พิการอีกแหละเน่าอีกแหละ ที่อย่างนี้ผสมกันอยู่อย่างนั้นช่วยกันอยู่อย่างนั้น อันนี้มาประมวลอีกทีหนึ่ง คนเรามันต้องก้อนดิน คนเรามันธาตุสี่ คำว่าคนนี่ มาพูดกันใหม่ต่างหาก มาสมมติบัญญัติกันขึ้นใหม่ต่างหาก คำว่าหญิงและชายก็ตาม มาในดำในแดงนี่ก็ดี ชื่อที่เราบัญญัติสมมติขึ้นมาบัญญัติต่างหาก แต่ความจริงแล้วธาตุสี่ในน้ำไฟลมไม่ได้บัญญัติ ถ้ามันหัวเราะเป็นมันก็ต้องหัวเราะคนเหมือนกัน แต่ให้ชื่อมันไม่ได้เป็นอย่างเราว่าสักนิดเดียว เราไปสมมติบัญญัติต่างหาก สภาพของเขามันหากเป็นอยู่อย่างนั้น ธาตุสี่ในน้ำไฟลมผสมประชุมกันขึ้นที่ใดมันก็เป็น ตนเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา นอกจากนั้นของเล็กๆน้อยๆมีการเคลื่อนไหวไปมา พูดจา หัวเราะเฮฮาร้องไห้ร้องโฮ มันเกิดมาจากธาตุดินนี่สมบูรณ์เท่านั้นถ้าธาตุดินน้ำไฟลมไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ธาตุสี่ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ทำไม่ได้เลยอย่างนี้เป็นไปไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาว่า เป็นเครื่องจักรอันหนึ่ง พระอริยสงฆ์สาวกสมัยครั้งพุทธกาล ท่านพูดทางธรรม พูดเป็นธรรมและท่านไม่ได้เรียกสมมติบัญญัติอย่างพวกเรา เห็นหน้ากันไม่อย่างพวกเรา พวกเราเห็นกันก็ถามข่าวกัน สบายเลย อยู่ดีสบาย คนตอบก็ตอบว่าสบาย แท้ที่จริงหาความสบายไม่ได้หรอก ทุกคนไม่มีความสบายเลย แต่ข้าก็เป็นเรื่องโกหกกัน เราไม่ล้มหัวนอนกับเสื่อกับหมอน ก็ว่ามีความสบายแท้ที่จริงนั่นหาความสบายไม่ได้ เหตุนั้นพระอริยเจ้าและพระพุทธเจ้าท่านสมัยครั้งพุทธกาล สำนวนโวหารทางธรรมท่านไม่เรียกว่าอยู่สบายเลย ท่านถามกันว่า สรีระยนต์ สรีระยนต์ มีคำบาลีว่าสรีระยันตัง จตุจัตตังขมานียัง จักสีของท่าน มีสมมติว่าท่าน จักสีของท่าน มีไอ จักสีของท่านยังพออดกลั้นได้หรือ จักไอ จตุจักังนวัฏวารังขมานียัง จักสีของท่าน นั้นมีทวารเก้า ยังพออดทนได้หรือ ทวารเก้าก็อย่างนับลองดูสิทวารปากทวารหู ตาหูจมูก ตลอดถึงทวารหนักทวารเบา มันเรียกว่าทวารเก้า จำนวนของท่าน ผู้ที่ท่านเห็นชัดตามเป็นจริงและท่านถามกัน เรียกว่าอริยโวหาร ถ้าหากเราพิจารณาอย่างนี้แล้ว การถือเนื้อถือตัวถือดีถือเด่น ชิงดีชิงเด่น อะไรทุกอย่างทุกประการน่ะที่เรียกว่าถือตัวเรียกว่าอัตมีมานะ มันหายไปไม่รู้ตัว ไม่ต่างไปไหน เพราะไม่มีตัว ดีไม่ดีแล้วหัวเราะตนเองซ้ำ ที่ไปถือโน่นถือนี่อะไรต่างๆมันต้องถือของไม่จริงแท้ๆถือของลมๆแรงๆจริงๆความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่เราถือเลย จะมองเห็นตัวกิเลสของตนชัดขึ้นมาทีเดียว อันที่ไปถือมันตั้งตัวกิเลสแท้ๆทีเดียว เหตุนั้นทางที่จะระงับดับกิเลสคือตัด กิเลสให้มันหมดไป ท่านจึงสอนให้พิจารณากาย ตั้งสติลงกำหนดพิจารณากายที่เรียกว่าสติปัฏฐาน ดังยกขึ้นมาอธิบายในเบื้องต้น เห็นจนเป็นอย่างที่ว่ามานี้แล้ว มันไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเสียแล้ว เป็นแต่สักว่าสิ่งหนึ่ง ซึ่งปรากฏการขึ้นมาแล้วก็เป็นไปตามสภาพของมันคือเกิดดับ มันปรากฏขึ้นมาแล้วก็ สลายไปเกิดขึ้นมาใหม่ ท่านยังว่ามาเปรียบมันกับน้ำ เหมือนกันกับฟองน้ำหรือต่อมน้ำ ซึ่งมันกระทบกัน แล้วก็เป็นฟองขึ้นมา หรือเป็นต่อมก็ใสๆขึ้นมา แล้วก็ดับลงไปเป็นน้ำ สลายลงไปเป็นน้ำ คนเราปรากฏเป็นต่อมขึ้นมา คือเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา แล้วก็สลายเป็นดินน้ำไฟลมตามเดิม แต่เหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงเรียกว่าวิปัสสนา กายานุปัสสนา เป็นกายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่ตัดตัวตนบุคคลแล้วเขา มันจะเป็นสัตว์อะไร ถ้าพิจารณาเงินมันจะเป็นสัตว์อะไร มันจะเป็นตัวเป็นตนได้ไง มันอะไรกันก็ไม่ทราบ มันจะเป็นเราเป็นเขาได้ไหมไง ไม่มีเราเป็นเขาหรอก เขาก็ไม่มีเราก็ไม่มี เห็นอย่างนี้จึงจะ ถึงวิปัสสนา ไม่ใช่จะไปถึงวิปัสสนาเลยทีเดียวไม่ได้ มันต้องแยกแยะพิจารณา เป็นชิ้นเป็นอันเป็นสัดเป็นส่วนลงจนกระทั่งไม่มีคน ถ้ายังเห็นว่าเป็นกูเป็นมึงเป็นเราเป็นเขาอยู่แล้วก็ ยังไม่ได้ถึงวิปัสสนา มีเรื่องสติปัฏฐานพิจารณาถึงเรื่องกาย กายอันเดียวเท่านี้ เป็นที่ท่านเรียกว่าโพธิปัจจยธรรม สติปัฏฐานสี่เป็นอยู่ในจำพวกโพธิปัจจยธรรม ทำเป็นไปเพื่อให้เกิดความรู้ความฉลาด ให้รู้แจ้งเห็นจริง ถ้าพิจารณาอย่างนี้ มันก็จริงอย่างว่ามานั่น รู้แจ้งเห็นจริงอย่างว่ามานั่น โพธิปัจจยธรรมท่านอุปมาเปรียบมันกับนก มีปีกสำหรับที่จะบินไป ในที่ต่างๆ หากผู้ใดมาพิจารณาอย่างนี้แล้ว ยังไปในธรรมทั้งปวงหมดได้ทั่วหมดเลย พิจารณากายคตาอันเดียวเท่านี้พิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐานอันเดียวเท่านี้ ยังไปถึงธรรมตลอดหมด เข้าใจทั่วถึงกันหมด จะไม่ทั่วถึงใน10 ดวง10อย่างเราพิจารณากายแล้วอธิบายให้ฟังมาเนี่ย เห็นชัดอย่างนั้นแล้วเห็นตัวตนของเราเป็นอย่างนั้นแล้ว คนอื่นมันก็เช่นเดียวกันมันอย่างไว้ถึงแล้ว เมื่อเราเห็นชัดอย่างนั้นมัน ทำลายความยึดความถือ ในตัวตนของเราแล้วคนอื่นก็ทำลายลงไปได้ไม่ต้องไปยึดใครทั้งนั้นไม่ต้องไปถือใครทั้งนั้น เนี่ยมันอย่างไปได้ทั่วหมดเลย แต่ว่าเหมือนกับปีก มันบินไปได้ ทั่วเจ็ดทิศทั้งสี่ มนุษย์สัตว์ ตลอดหมดเทวบุตรอินเทวดาอินพรหม หรือว่า ทางข้างล่างสัตว์เดรัจฉานติดอสุรกาย หรือต้นไม้ภูเขาในป่าในดง กอหญ้าเถาวัลย์สารพัดทุกอย่าง มีสภาพเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมด้วยกันทั้งนั้น ทีนี้คนกับสิ่งทั้งหลายเนาะเสมอกันเสมอภาคกันหมด จึงว่าสักแต่ว่า อันที่เราสมมติบัญญัตินั้นเลยไม่มีของจริงเลยสักอย่างเดียว มีพูดถึงเรื่อง ข้อต้นข้อเดียว คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พอจับอันนี้ได้แล้วต่อไปไม่ต้อง ลำบากถ้าพิจารณานี้ได้แล้วต่อไปไม่ลำบากอะไรเลย พิจารณาเลยเหมือนกัน ขอให้จับมันมั่นอันเดียวซะก่อนพิจารณามันจริงอันเดียวลงซะก่อน เอาละ พิจารณาก็เอาอธิบายฟังกันแล้วนี้